สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวตานุสติกรรมฐานแต่ถ้าว่าการเจริญกรรมฐานของบรนดาท่านพุทธบริษัททั้ททงหลายเมื่อฟังเรื่องของพระทารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานนั้นเป็นสำคัญ ว่ากำลังใจของท่านในสมัยที่บวชอยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมระนามว่าพระพุทธกรพสบศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมถึงที่สุดซึ่งบรรดาพระทั้งหลายรพระวิสุสมิเนนส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในประธรรมวินยัยทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประพฤติสมณธรรม เวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปริพาน์แล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้นวันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำไม่ได้พระอนาคามีผลสำหรับอีห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น <c oughs> ไม่ยอมละวิริยะอุตสาหะของตนไม่ยอมรับทัตทหารที <c oughs> ่ตั้งสองท่านมาเท่าไหวตั้งนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้บรรุุธรรมวิเศษเพียงใดเราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม่โตจะตายก็ตามทีนี่กำลังใจอย่างนี้ระวันดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ขาจรงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามันนั่งเวลาเจริญพระกรรมฐา,านแล้วก็มันนั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนีวน่ถ้าอย่างนี้นานหน่อยบางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทั้งยี่สบองค์เศษจริงจะได้บรรลุอรหัตผล <c oughs> เป็นอันว่าขอธดรมดาท่านพุทธศาสนิกชน จำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพายะหรือทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปและวเป็นเพียงแต่เพียงศัก์แต่ว่าเห็นเห็นรูปแล้อย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกรูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยธมาธิบายนะท่านกล่าวสั้นๆว่าเห็นรูปแล้วจนยจงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้ แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสำเร็จอรหัตผลนิวันดาท่านผู้ธตศาสนิกนชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจินสีที่มีนามว่าพระสีอาริยะเมตไตรเือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อน เมื่อนั้นพระศรีอริยเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงข้อสั้นๆท่านก็จะได้รู้มาผลเช่นเดียวกับท่านพาหิยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิบัาานั้นไว้สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรรมฐานคำว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดา ตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานี่มีดีอะไรที่เราจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว่าประเสริฐทีนั้นเทวดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีสุขสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยอำนาจของบุญ จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภานะร่างกายไม่สุดโทมนี่เป็นความดีอันหนึง่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผลความดีที่เป็นเหตุที่ทําคนให้เป็นเทวดานั้นมีสองอย่างที่เรียกกว่าเทวท <c oughs> ธวทรรมเทวธรรมแปลว่าธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาก็คือหนึ่งฮิริความระอายแก่ใจสองโอตปะความเกรงกลัว คุณธรรมสองอย่างนี้ทำคนให้เป็นเทวดาได้แต่าการอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบรษัทั้งหลายเพิ่งทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือนักปฏิบัติกับนักปริยัติเราศึกษากันคนละทาง นักปริยัตหาความรู้รอบๆนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อบรรลุมรคผลเจนั้นวันนี้สำหรับเทวตานุสติกรมรฐานก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในแนวทางแห่งการปฏิบัติเทวตานุสติกรมรฐานนั้นมีทำสองอย่างคือฮีริความอายโอตปะความกลัว อันดับแรกตอนต้นเราควจะกลัวอะไรเราควรจะอายอะไรขอให้บรรดาท่านพุทธบริสตันหลายองคคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไรที่ยังมีทรัพย์สินใช้สอยอยู่บ้างเราเราทำอะไรมาแล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมาเวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า การที่จะเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อหรือว่าหนึ่งเราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับคริวาสสำหรับเนงเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับพระเ,เคยมีศีลสองรยยีิบเจ็ดบริสุทธิ์มาแล้ว,หน,ลวหนึ่งหนึ่งศีล <c oughs> เป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบ อาการ32เหมือนมนุษย์ธรรมดาเขานี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะสายทานการบริจาคก,การให้ทานการถวายทานแกประสงค์การให้ทานแกบุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแกสัตรีฉันเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ นี่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความช่วนได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาข้อน,นี้เป็นของไม่ยากคนที่เคยมีศรรมีลต้องเคยได้รับการอบรมธรรมมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลไม่ได้ <c oughs> นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทร,รัพย์ศีลมีปัญญา ก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตามที่กล่าวมาห <c oughs> รือว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สินสองเคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคนสมเคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญาตอนนี้ไปเราก็มานั่งใคร้ครวญจริยาของเรา ว่าคุณธรรมที่ทําให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สินมีปัญญาเวลานี้มันครบถ้วนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามีไม่ครบถ้วนเราก็ควรจะอายอายใครอายตัวของเราเอง <c oughs> ว่าเราพยายามทําความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทําลายความดีเดิมคือมีสินไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องตกนรก เกิดเป็นเปรตเ,เป็นสุรกายสติฉันใหม่กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ก็นานเป็นการขาดทุนเรามีทรัพย์สินได้เพื่อการให้ทานถ้าเราขาดทานบบรมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจนเราก็ขาดทุนเรามีปัญญาเพร่อการอบรมธรรมแต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุน อันดับแรกในตอนต้นเขาบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนอายตรงนี้สักหน่อยหนึ่งดีไหมอายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิมเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวะให้เป็นมนุษย์คงเดิมได้เดิมหน้าการทําลายสินห้าประการข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น ทำลายลงนรกได้สบายนด้าจากนรกกว่าจะมาเป็นเปรตช่วยจะเป็นอสุรกายสตฐานนดกว่าจะมาเกิดเป็นคนมันนานนักข้อน,นี้นอกจากอายแล้วก็คนกลัวจะกลัวด้วยหรือไม่น่ากลัวนะควรจะกลัวว่าเกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่เนี่มันสวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่ในเมื่อเราอายควาเราอายแล้วเรากลัวไปเภทนี้แล้วแล้วก็ควรจะทำยังไงควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบายภูมิขาดทุนหนักถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังชื่อว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกำไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจะมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดานี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทานนางสักโสทานนางทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ศีเลนโภคสมมทาถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีโภกสมบัติมากสีเลนนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าพระนิพพานได้โดยง่ายน่ทานกับศีลสมามเดารนิของบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายจงทรงตัวให้มันย่าให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมาแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกําไรของความชั่วไม่ใช่ผลกําไรของความดีเป็นกําไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอาบายภูมิแต่ถ้าว่าเราจะยอมไม่ได้เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสดาสอนทางหนีให้เราไว้ นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมฐานวิปสนากรรมฐานสมถกรรมฐาน,ฐานเป็นอมบายสงบใจมีตั้งหลายมีทั้ง40บแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราชอบใจแบบไหนทําแบบนั้นวันนี้ว่ากันเรื่องเทวาตานุสติกรรมฐานก็แบบของเทวาตานุสติกรรมฐานเป็นเครื่องไปจําใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่างถ้าเราให้ทานการสงเคราะห์ไม่ได้เราก็อายและรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทำใจของเราให้ทรงธรร,รรมได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทำสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทำวิปัสนาญานให้ทรงตัวได้เราก็อายถ้าเรากลายเป็นคนโลภ เราก็อายโลกถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลงหลงตรงไหนและหลงตรงรูปเราฟังเรื่องท่านทาเจะท่านท,า,นท,า,นทารุจริยะมาแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นประทัดฐานว่าองค์สมเด็จพระพิตมารทรงตัสว่าเมื่อเห็นรูปก,ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นอย่าสนใจ พรารูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีสภาพเป็นทุกรูปมีสภาพสลายตัวไปนในีสุดเจอรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถกุก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไรญาติของเราถ้าจะเสบสาวเราเรื่องไปมีมากมายหรือเกินถอยหลังลงไปแต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้วเราจะไปสนใจอะไรกับรูป ใน,ในเมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวันดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วกลับไปเกิดเป็นนรกแปลงหน้าของวัตตะสงสารก็ไม่เป็นการสมควรควรจะป้องกันอบายภูมิเส้นเลยนั่นก็คือว่า เราหาทางอายพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปใน่าำกลางต้องตายไปในที่สุดเราก็มาคิดถึงตอนนี้ว่าชีวิตตินสีของเรานี้จะตายเมื่อไรก็ได้เช่นพระธารุจริยจริจริยะ เป็นกราบ,บองค์สมเด็จพระสัมมาสมมาัมพุทธเจ้ากัมบรบดาพระทั้งหลายว่าช่วงเ,เวลาบินาบายขององค์สมเด็จพระจอมไตรใจใผมรออยู่นี่ผมรอไม่ได้ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสาสันดาหให้ได้เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม แล้วก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระติจ้าว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายคนได้เราก็ยงคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกันว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรคนได้ละก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยดีสุดเราจะป้องกันอวัยภูมิให้ได้ อันดับแรกก็มาพิจรารณาถึงพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี่พระพุทธเจา้าทรงสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีเลยชั่วก็ว่านั่งคิดเฉพาะครวาตพระเนนว่าตามสิ่งของตนว่าการทําร้ายสิ่งกันละกันดีไหมเราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะวิฆ่าเค็งฆ่าคนและวิฆ่าเค็งฆ่าสัตว์ชีวิตของใครใครก็รักนอกจากจะคิดจะไม่คิดต่ฆ่าววิฆ่าเค็งฆ่าแล้วจีกัน้อมไปในความเมตตาปราณีศีลจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรหมีหารสี่ไปจำใจคือหนึ่งมีความรักสิ่งกันละกันเป็นปกติ สองสงสารสิ่งกะละกันเป็นปกติสามไม่ช้านิสยาซสิ่งกะละกันมีเพื่อนได้ดีพอยินดีด้วยสี่อเบขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกฎของกรรมทำใจให้เป็นสุขถือว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรหมิหารสีได้แล้วสินทุกิีขาบทรับรองว่าไม่บกพร่องเต็มเปลี่ยมบริบูรณ์ฉะนั้นการที่จะรักษาสินให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สี่ขาบทนั่งจับอยู่เฉพาะที่พรมีหาบพรมีหารสีเท่านั้นคนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพย์รักสินขโมยของขไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ดื่มสุรามีไรเพราะรักของสายคนที่อยู่ที่บ้านท่านจะเห็นว่าพรมีหารสี่เป็นอาหารสําคัญสําหรับศินเป็นตัวเรียงศินให้บริสุทธิ์ในเมื่อบันดาท่านพุทธบริสตันหลายปรารบความตายเป็นปกติมีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายซะก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่กินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่อนก็ได้ไม่กินข้าวตอนเย็นนะกินข้าวกตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงเราหลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านทารุจริยะ ฟังเทเจงองค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท่านก็ตายนิพพานเพราะท่านเป็นอรหรอันต์ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเธอเห็นรูปแล้วจนอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้บรรลุอหรหัตผลร้วมไปด้วยปริสมิทาย,ยานพระพุทธเจา้าทรงรับรองเพ่าเมื่อกี้เวลามันหมดแต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้น เป็นนันว่าเราก็ต้องกําหนดจิตอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะโยไปกี่วันเมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไรรมตรบรมศา์สนดาคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์สําหรับพระสงฆ์เนี่ยแต่มาจํากัดลงไปเฉพาะพระอริยสงฆ์ เพราะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้านี่ไม่แน่นักบางทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียถมเถไปใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีควรเคารพนับถือไหมแต่เห็นว่าควรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านงสามรายการเป็นสารณาคมคือเป็นที่พึ่งเอาจิตจับ ในระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจะภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทโธคําเดียวก็ได้อย่างเดียวไม่ต้องธรรมโมสังโฆว่าพุทโธแล้วก็ถึงธรรมโมสังโฆเองให้เกิดไห้จำอยู่ในจิตสั้นดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรนาคมตั้งสามรายการครบถ้วน เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจา้าทรงแนะนําว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดยังไงยังไงเราไม่ยอมให้สิงขาดแน่นอนเป็นอน,นว่าเราก็ทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นอน,นว่าคุณธรรมดังสามรายการคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สอครรอในประพุทธประธรรมประสงค์สม,มีศิลห้าบริสุทธิ์สำหรับครวัตในน้องสินสิบพระต้องศินสองี่สิบเพียงเท่านี้องค์สมเด็จไปริราานาสีบรมศา์สนาสมมาสมุทตะเจากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสูดาบันเพียงเท่านี้เราจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราก็คนอายตัวเอง ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทานการบริจาคก,ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจงมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าคุณธรรมเพียงสามประการเท่านี้ทำไมได้เราก็ชีว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุด อายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้วก็กลัวบายภูมิที่จะต้องลงแน่นอนท่านี้การกระทําจิตอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จเปชินวรบรมศาสนดาทรงตรัสว่าแค่ประโสดาวันยังไม่พ้นจากวัตตะสงสารมึนก็ต้องเกิดเป็นทิวันดากับคนลุพรมสลับกันไป เพื่อหวังตัดกำลังใจให้เข้าถึงสุดของความที่สุดของความสุขคือพระนิพานก็จับเอาวาธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตามานที่เทกับท่านทารุจริจิริยะเรื่องลพาหิยะว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเพียสักแต่ว่เห็นแปลว่าจงอย่าสนใจนี่หมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดี รูปของบุคคลอื่นก็ดีเราไม่สนใจทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะรูปเป็นนิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์รูปแปรนัตตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ว่ารูปเรารู้รูป,รป,รปใครเต็ไมไปด้วยความโศกปรกโศโครคไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่ง่งหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเกิดเห็นได้ไง่ายเพราะเป็นของไม่ยากแล้วก็ปฏิบัติตามประธรรมคําคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าในมหาสติปัฏฐานาสูตรซ <c oughs> ึ่งทุกตอนของมหาปฏิปัฏฐานาสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงตรัสว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจนนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็น,นเพียงศักด์ตะวันเห็นไม่สนใจ แล้วเธอจงไม่สนใจในกายกายภายนอกคือกายของเราเองด้วยเธอจงไม่สนใจในกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นด้วยและก็ไม่สนใจในสิทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อชีวิตสิ้นตักายลงไปเมื่อไรเราต้องออกไปจากร่างเราคือจิตฉะนั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสำหรับเราขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารจะไม่มีสำหรับเรามนุษย์โลกคนดีเทวโลกพมโลกก็ดีเทวโลกคนดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน อาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเทวตานุสติกรรมฐานมองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้